โอ้โห เปิดคลิปมาปุ๊บ ก็เจอเรื่องราวน่ารักน่ารัก ที่ทำให้หัวใจพองฟูเลยค่ะ เราเห็นนางฟ้าคนสวย ลีน่าโลเซส ที่เป็น Miss Universe คิวบา สองพันยี่สิบห้า กำลังเดินอยู่บนถนนยามค่ำคืนเลยค่ะ เธอมาในชุดราตรีสีชมพูหวานแหวว พร้อมสายสะพายที่เปล่งประกายมากๆ ที่สำคัญคือ ในมือของเธอ ถือถุงสีเหลืองใบใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอ้โห ในถุงนั้นเต็มไปด้วยเครื่องเขียนกับของเล่นใหม่เอี่ยม อัดแน่นมาเต็มถุงเลยค่ะ เห็นแวบๆ มีทั้งกล่องดินสอ ลาย Hello Kitty สีชมพูน่ารักน่ารัก แล้วก็อุปกรณ์การเรียนอื่นๆ อีกเพียบเลย ดูท่าทางเธอตั้งใจไปเลือกซื้อมามากๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็เห็นลีน่าในชุดสวยๆ กำลังเดินไป แล้วเธอก็เริ่มหยิบของออกจากถุงทีละชิ้น ทีละชิ้น ด้วยท่าทางที่ดูมีความสุขจังเลยค่ะ เธอกำลังเตรียมพร้อมที่จะมอบของขวัญเหล่านี้แล้ว พริบตาต่อมา เธอก็ย่อตัวลงเล็กน้อย แล้วก็เริ่มแจกของเหล่านั้นให้กับเด็กๆ ที่มารอรับค่ะ รอยยิ้มของเธอนี่สิคะ สดใสแล้วก็จริงใจมากๆ เป็นรอยยิ้มที่ดูมีความสุขที่ได้ให้จริงๆ ในคลิปมีข้อความขึ้นมาด้วยนะคะ บอกว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กๆเหล่านั้นนี่แหละ ที่ทำให้วันนี้กลายเป็นวันที่ดีที่สุดวันหนึ่งของเธอเลย โอ้ยซึ้งจังเลยค่ะ มีช็อตหนึ่งที่น่าประทับใจมากๆเลย คือตอนที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งได้รับของเสร็จแล้ว น้องก็ยกมือไหว้ขอบคุณอย่างสวยงามเลย เป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดูจริงๆ เป็นคลิปสั้นๆ ที่ดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยค่ะ โอ้โห คอมเมนต์ถล่มทลายเลยค่ะคุณ เสียงส่วนใหญ่ฝั่งไทยนี่คือเทใจให้ไปเลยเต็มๆนะคะ บอกว่าสิ่งที่เธอทำมันกินใจมากนะ ได้ใจไปแล้วหนึ่งเลยทีเดียว บางคนก็บอกว่า จับใจแฟนคลับไทยแล้วหนึ่งไปเรียบร้อย หลายคนชื่นชมว่า นี่แหละ สวยทั้งหน้าตา สวยทั้งน้ำใจจริงๆ แถมยังดูจริงใจดี ดูไม่พยายามทำให้จบๆไปด้วย ยกให้เป็นนางงามนางฟ้าไปเลยค่ะ มีคนวิเคราะห์ด้วยนะคะ ว่านี่แหละคือการเดินเกมที่มาถูกทางมากๆ บอกว่าชีเดินเกมแล้ว แล้วมาถูกทางด้วยสิ หรือ นางงามต่างประเทศเขาเสิร์ฟเอาใจเจ้าภาพมาก มาถึงปุ๊บก็เลิศมาถึงก็พร้อมปฏิบัติภารกิจเลย จนมีคนบอกว่าเห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้แล้ว นึกถึงเวที Miss World ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ตอนนี้หลายคนก็เลยปักใจแล้วว่าเชียร์ล่างละ บางคนถึงขั้นให้เป็น top ไฟว์ในใจไปแล้วด้วย แต่ทว่าในฝั่งคอมเมนต์ภาษาสเปนเนี่ย มีประเด็นถกเถียงกันดุเดือดเบาๆเลยค่ะ คำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัยมากๆก็คือ แล้วทำไมไม่ไปทำที่คิวบาล่ะ มีคนเข้ามาถามแนวนี้เยอะเลยค่ะว่า ที่คิวบามีความต้องการมากกว่านี้นะ หรือควรจะไปทำที่คิวบา ที่ที่เด็กๆต้องการจริงๆ บางคนก็ตัดพ้อว่า ที่คิวบาก็มีเด็กๆเหมือนกันนะ และมีคนหนึ่งพูดแบบตรงๆเลยว่า แล้วประชาชนชาวคิวบาล่ะกำลังต้องการความช่วยเหลือขนาดไหน แต่ดราม่านี้ก็มีคนเข้ามาโต้ตอบทันควันเลยค่ะ มีคนมาอธิบายว่า แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ถ้ารัฐบาลของเธอไม่ให้เข้า คือถ้าจะทำก็ทำไม่ได้อยู่ดี อีกคนก็เลยสรุปว่า ถ้าทำที่คิวบาก็แย่ ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็แย่อยู่ดี นอกจากสถานที่แล้วก็ยังมีสายที่แอบสงสัยนิดๆค่ะ มีคนนึงบอกว่า ดูเหมือนนักการเมืองในประเทศฉันเลย ใช้วิธีนี้แหละ หาเสียง ส่วนอีกคนก็มองว่า คนที่เขาทำงานเพื่อสังคมจริงๆ โดยไม่หวังการยอมรับน่ะ เขาทำโดยไม่ต้องโพสต์อะไรเลย ฝั่งไทยก็มีคนหนึ่งแอบแซวเบาๆว่า นางงามเห็นเด็กบ้านกรูยากจนมาก ต้องลงมาแจกของ ฮะ แต่ถึงจะมีดราม่า ทีมสนับสนุนก็สู้สุดใจค่ะ ฝั่งสเปนบอกเลยว่า เธอชนะแล้ว เธอชนะใจคนมากมาย และนั่นมีค่ามากกว่ามงกุฎไหน เยี่ยมมากลีน่า มีคนชมว่า เธอเป็นคนเดียวเลยที่ดูถ่อมตัวที่สุด ฉันรักในความอ่อนโยนของเธอ และดูเหมือนเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ตั้งใจกับบทบาทนี้มากๆ เธอพัฒนาภาษาสเปน และแสดงออกอย่างถูกต้องและถ่อมตน และที่เด็ดสุดคือมีคนฟันธงแรงมาก บอกว่าลีน่าคือ Miss Universe คนใหม่ คิวบาได้มงไปแล้วแน่นอน อีกคนก็มาเสริมว่า ทุกครั้งที่ฉันเห็นมิสคิวบา ฉันจะนึกในหัวเลยว่า เธอกำลังจะชนะ Miss Universe ฝั่งไทยก็มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าตอนที่ชีประกวดในบ้านแล้วมง โดนสาปหนักมาก เอ็นดูนาง ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์น่ารักน่ารักอย่าง สวยงาม so adorable queen และขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ
ว้าว เปิดคลิปมาก็ขนลุกซู่เลยค่ะ ภาพแรกที่เห็นคือยอดพระปรางของวัดอรุณที่สวยงามมากๆ ตัดกับท้องฟ้า มีตัวอักษรเก๋ๆขึ้นว่า Hello Thailand ต้อนรับกันแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ จากนั้นเราก็ได้เห็นนางฟ้าคนสวย อาติซามานาโล ปรากฏตัวในชุดไทยที่งดงามอลังการมาก เป็นชุดสีแดงทอง ตัดกับผ้าซิ่นสีฟ้าอมเขียวสวยสง่า ยืนโพสท่าสง่างาม อยู่หน้าองค์พระปรางวัดอรุณแบบเต็มยศ โอ้โห สวยสะกดใจจริง ๆ ค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ช็อต close up ไกล ๆ ให้เราได้เห็นความงามของเธอแบบชัด ๆ ค่ะ คุณแอทิสาค่อยๆ พนมมือไหว้แบบไทยได้อ่อนช้อยและงดงามมาก ดวงตาของเธอหลับตาพริ้ม ดูสงบและเปี่ยมไปด้วยความเคารพเลยค่ะ เครื่องประดับบนศีรษะกับต่างหูมุกก็คือ สวยส่งเสริมลุคมากๆ ต่อมาเธอก็หันมามองกล้องตรงๆ สายตาหวานแต่ก็ดูมุ่งมั่นนะคะ สวยจังเลย เธอยังพาเราไปชมมุมอื่น ๆ ในวัดด้วยนะคะ มีช็อตที่เธอยืนพิงระเบียงหินเบาๆ เหม่อมองไปไกล ๆ ได้ feeling มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีช็อตที่เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย หลับตาแล้วก็ยิ้มออกมาบางๆ เหมือนกำลังซึมซับบรรยากาศดีๆ รอบตัวเลยค่ะ พอลืมตาขึ้นมายิ้มอีกที โลกสดใสเลย แล้วเธอก็เริ่มเดินให้เราดูค่ะ เป็นช็อตที่เธอเดินช้าๆ อย่างสง่างาม บนพื้นลานวัด สไบสีขาวที่พาดอยู่ก็พริ้วไหวตามจังหวะการเดิน ตัดกับผนังกระเบื้องเคลือบลายดอกไม้สีสันสวยงามของวัดอรุณ เป็นภาพที่งดงามลงตัวที่สุดเลยค่ะ ยังมีช็อตที่เธอยืนโพสท่าเก๋ๆมุมเงย ที่เห็นองค์พระปรางอยู่ด้านหลัง แล้วก็ปิดท้ายด้วยช็อตเด็ดที่เธอกำลังจะเดินจากไป แต่แล้วก็ค่อยๆ หันใบหน้าสวยๆ กลับมามองกล้อง โอ้โห สายตาแบบนี้คือละลายเลยค่ะ สวยงามทุกอิริยาบถจริง ๆ ค่ะ
มาดูสาวงามในชุดไทยอีกคนปรากฏตัวค่ะ Miss Universe Mexico นั่นเอง เธอมาในชุดไทยประยุกต์สีชมพูไล่สีสลับทองที่สวยหวานจับใจเลยค่ะคุณ พร้อมกับสายสะพาย Miss Universe Mexico ที่โดดเด่นมากๆ เธอยืนโพสท่าสวยๆ อยู่หน้าเจดีย์แล้วก็ค่อยๆ พนมมือไหว้แบบไทยได้งดงามอ่อนช้อยจริง ๆ ค่ะ จากนั้นเธอก็เปลี่ยนมุมไปโพสท่าเก๋ๆ พิงอยู่กับบานประตูสีทองอร่าม ดูสง่างามเหมือนนางในวรรณคดีเลยค่ะ ผมที่รวบตึงเป็นหางม้าก็คือเป๊ะปังมากๆ แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปค่ะ เราเห็นเธอกำลังเดินเร็วๆ ผ่านระเบียงวัด ที่ดูเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ อยู่ด้วย เธอยิ้มกว้าง ดูมีความสุขมากๆเลยค่ะ และแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นหัวใจเกิดขึ้น เธอโผเข้าไปกอดกับกลุ่มคน น่าจะเป็นทีมงานหรือแฟนคลับของเธอแบบกอดกันกลมเลยค่ะ เป็นกอดที่ดูจริงใจและอบอุ่นมากๆ รอยยิ้มของเธอนี่คือมีความสุขสุดๆ ไปเลยค่ะ พักชมวิวสวยๆ กันบ้างค่ะ เธอยืนหันหลังให้กล้อง มองดูน้ำตกจำลองเล็กๆ กับสระน้ำในวัด สไบสีชมพูสดของเธอก็พริ้วไหวไปตามลมเบาๆ เป็นภาพที่ดูสงบและสวยงามมากเลยค่ะ เธอกลับมาโพสท่าต่อ คราวนี้ยืนอยู่ใต้ชายคาอาคารในวัด แหงนหน้าขึ้นนิดๆ รับแสงเบาๆ แล้วก็มีช็อตที่เธอยืนพิงเสาสีแดงลายทองอร่าม โพสท่าแบบมืออาชีพสุดๆ หันมามองกล้องสายตาจิกเบาๆ สวยคมกริบเลยค่ะ แต่ไฮไลท์ที่น่าประทับใจที่สุดอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ดีๆ เธอก็ถูกรุมล้อมไปด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มคุณป้าชาวอินเดียที่มาเที่ยวกัน ทุกคนดูตื่นเต้นดีใจที่เจอเธอมากๆเลยค่ะ และเธอก็น่ารักมากๆ มากๆ เธอยิ้มแย้มกอดต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ใครขอถ่ายรูปด้วยเธอก็จัดให้หมด มีทั้งกอดคุณป้า ยืนยิ้มหวานๆถ่ายรูปกับน้องๆวัยรุ่น ถ่ายกับครอบครัว หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวหนุ่มๆที่เข้ามาขอแจม เธอก็ friendly มากๆ ยืนให้ถ่ายรูปด้วยรอยยิ้มสดใสตลอดเวลาเลยค่ะ แถมยังมีการจับมือทักทายพูดคุยอย่างเป็นกันเองด้วย ดูแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะ เธอดูเข้าถึงง่ายและน่ารักกับทุกคนจริงๆ คลิปปิดท้ายด้วยภาพ close up สวยๆ ที่เธอกำลังโพสท่ากับผนังวัดลายสวยๆ อีกครั้ง เป็นการจบคลิปที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ
โอ้โห สวยตะลึงไปเลยค่ะ เปิดคลิปมาปุ๊บ ก็เห็นน้องวีนาปวีนา ยืนสง่างามอยู่ในชุดราตรีสีฟ้าสว่าง ที่ระยิบระยับไปทั้งตัวเลยค่ะ เป็นชุดแบบไหล่เดี่ยว ที่ปักลวดลายสีทองอร่าม แถมยังมีเครื่องประดับศีรษะที่ดูอลังการมากๆ สวยเหมือนนางในวรรณคดีเลยค่ะ เธอยืนอยู่ข้างๆกับรถขบวนแห่ที่สวยงามมากๆ ดูเหมือนจะเป็นรูปพญานาคสีฟ้าทองอร่ามเลยค่ะ เธอกำลังยิ้มหวานมากๆเลยค่ะ แล้วเธอก็ยกมือไหว้ ไหว้ได้แบบอ่อนช้อยงดงามจริงๆ แล้วก็ปรบมือเบาๆด้วยความยินดี ดูมีความสุขมากๆเลยค่ะ ตลอดทั้งคลิปคือมีคนเดินผ่านหน้ากล้องไปมาเต็มเลยค่ะ ดูเหมือนเธอกำลังเป็นจุดสนใจมากๆ แต่ช็อตเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พอโพสท่าด้านหน้าเสร็จ เธอก็หันหลังให้กล้องค่ะ โอ้โห ชุดนี้มีผ้าคลุมไหล่ซีทรูสีฟ้าที่ระยิบระยับยาวลากพื้นด้วย แล้วเธอก็ไม่รอช้าค่ะ เธอสะบัดผ้าคลุมเบาๆให้พริ้วไหวเล่นกับลม แล้วก็หมุนตัวโชว์ความอลังการของชุดแบบสวยๆไปหนึ่งกลุ่ม ทำแบบนี้หลายรอบมากเลยค่ะ หมุนตัวที ผ้าก็สยายออกมาที สวยสะกดจริงๆค่ะ เหมือนนางฟ้ากำลังจะบินเลย ตอนท้ายๆดินสวยตะโกนมาด้วยความตื่นเต้นเลยว่า ลูกแม่สวยมากทุกคน ลูกเฮาสิสวยมาก สวยมาก โอ๊ย เป็นคลิปที่ดูแล้วชื่นใจจริงๆค่ะ สาวงามหลายประเทศมาเยือนไทยก็ใส่ชุดไทยสวยมากๆ ต้องมาจับตาดูกันค่ะ ว่าจะมีอะไรสนุกสนุกกับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้บ้าง โดยเฉพาะชุดไทยของเรา เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ จุ๊บๆ